ตอนที่คิดเนี่ยคิดว่าต้นข้าวเนี่ยนะฮะที่เขาปลูกข้าวกันต้นทุนมันก็สูงอยู่แล้วค่าทำนาค่าเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วยังโดนค่าปุ๋ยเข้าไปหนักเลย ปุ๋ยเคมีเนี่ยกระสอบหนึ่งเป็นพันนะครับ แล้วใส่กว่าจะออกฤทธิ์น่ะสิบห้าวันใส่วันนี้ไม่ใช่ออกฤทธิ์วันนี้นะอีกสิบห้าวันค่อยว่ากันว่ากว่ามันจะละลายกว่าพืชจะดูดกินกว่าจะไปปรุงอาหาร กว่าจะมาเลี้ยงลำต้น พืชความต้องการเปลี่ยนไปแล้วครับ จากไนโตรเจนอาจจะเปลี่ยนเป็นฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมไปแล้วครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เลยคิดขึ้นมาว่าเราควรจะทำปุ๋ยน้ำขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง นะครับปุ๋ยน้ำเนี่ยสามารถฉีดให้ทางใบได้อาหารครบ นะครับแล้วก็เป็นนาโนที่ โมเลกุลขนาดเล็กๆที่พืชสามารถกินได้ทันทีตอนไหนก็ได้ไม่มีแสงแดดก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะการปรุงอาหารไม่จำเป็นเลยถูกตรงไหนก็เป็นอาหารตรงนั้นเลยนะครับปุ๋ยเคมีบางทีพอใส่หว่านไปปุ๊บฝนตก ช้าไปแปลงข้างๆหมดแล้วไม่ได้จ่ายตังค์หรอกแต่ได้ปุ๋ย แต่แปลงเราจ่ายตังค์ปุ๋ยไม่รู้หายไปไหน เนี่ยตรงเนี้ยทำมาโดยเฉพาะเลยครับ ฉีดปุ๊บได้ผลทันทีนะครับได้กินทันทีนะครับ
ผล งานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง